เมื่อวานที่ให้มีความรู้ถึง จะเรียกว่าโสรสก็ได้หรือพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ในการสอนพราหมณ์ต่างๆนะ เพื่อได้เห็นว่า พราหมณ์ต่างๆก็ต่างคนต่างภาวนามา แต่ละองค์ก็จะติดไม่เหมือนกัน แต่คำถามที่ถามพระพุทธเจ้าทุกคำถามเนี่ย คือคำถามที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานทั้งนั้น ซึ่งเป็นไปตามวิถีทางของพราหมณ์แต่ละองค์ ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องไปรู้ทั้งหมด แต่เราให้เห็นว่ามีทางเข้าที่แตกต่างกัน
และแต่ละคนก็ติดไม่เหมือนกัน
เออ ให้ให้มองตรงนั้นไม่งั้นจะงงไปหมด เฮ้ยต้องรู้ทั้งหมดนี่เหรอเนี่ย <laughs> เธอต้องรู้ทั้งหมดนี้ตายแน่
หนูฟังไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
เออ ไม่ให้มันต้องจำแยกตามจำแนกอย่างนี้ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ละวิธีที่มาถามนะ ก็คือจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานทั้งนั้นแหละ แต่เป็นยอดของแต่ละวิธีที่ที่ ดำเนินมานะจับนี้ให้ได้ ส่วนของเราเนี่ย เราดำเนินมาด้วยทานศีลสมาธิ ด้วยมรรคแปดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสาวกภูมิ เราก็จะมาติดตรงสุดท้ายเนี่ยที่โมคคลาช พราหมณ์โมคคลาช ที่ถามพระพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ทำโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่า ศูนย์เปล่า นี้โลกทั้งใบมันจะว่างเปล่าศูนย์เปล่า เราภาวนาเราก็จะเห็นว่า ทั้งหมดในโลกใบนี้ มันเป็นแค่ธาตุสี่ ไม่ว่าของเขา ของเรา หรือว่า เป็นเขาเป็นเรา มันก็คือธาตุสี่ ยำแกงกันอยู่ในนี้ที่เรานิมิตเป็นกระทะต้มบุบบับบุบบับเนี่ย มันก็จะเป็นของใครเป็นของใครก็กลับมาอยู่ในนี้อย่างเดิม เรียกว่าเป็นธรรมธาตุ ทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันหมุนอยู่ใน ธรรมธาตุเนี่ย ไม่มีเราไม่มีเขาแต่ที่ดูพระพุทธเจ้าสอน ดูก่อนโมคคลาชมองโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่าสูญเปล่ามันเป็นอย่างนี้ ละ อัตตานุทิฏฐิ ในความเป็นตัวเป็นตนเป็นของตัวของตนเสีย เป็นเราเป็นเขาเนี่ย เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเสีย แล้วมัจจุราชจะตามไม่ทันตามไม่ทันก็คือดวงจิตวางไปแล้วเข้าสู่นิพพานนั่นเอง ไอ้ตรง เห็นแล้วโลกใบนี้ว่างเปล่า ละจิตของเราเนี่ย อัตตานุทิฏฐิ อัตตานุทิฏฐิก็อยู่ตรงไหนถ้าเราเอาทานทุกตัวที่เราทำอย่าติดอยู่เป็นบุญนะถ้าเป็นบุญมันจะเป็นสิ่งของ เปลี่ยนจากบุญให้เป็นทานจากทานเป็นเมตตาอัปปมาณญา มันก็จะโรลลิ่งไว้ตลอด พอโรลลิ่งไว้ตลอดเราจะเห็นว่าผลทานที่ทำให้แต่ละคน ที่มีความสวัสดิ์สว่างไสวเนี่ยมองเห็นมุมมองตรงนี้เป็นธรรมชาติธรรมดา ตัวที่มันฟูอยู่ ฟูแบบไม่มีตัวไม่มีแก่นแล้วเนี่ยมันจะได้ละลายหายหมด เพราะข้างนอกต้องเป็นธรรมดาก่อน นี่คืออัตตานี่ไม่มีหรืออะไร ตรงเนี้ยพอเห็นข้างนอกเป็นธรรมดา ข้างในมันก็เลยไม่มีตัวมีตน ตรงนี้แล้วเมื่อไม่มีมัจจุราชก็จะเข้าไม่ตามไม่ทัน แต่ไอ้ตรงที่ไม่มีตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอน วิธีทำพวกเรามาแล้ว จากการที่ เรามีเมตตาอัปปมาณญา แล้วพอมีเมตตาอัปปมาณญาจิตมันก็จะสว่าง ไอ้ตรง ที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตา แล้วท่านมันก็ว่างๆ พอว่างๆเนี่ยมันจะว่างๆแต่ ยังไงจะหนักหนักก็ ว่างๆแต่แต่ อะไรง่ายดีอ่ะ มันว่างๆแข็งๆนะนะ ว่างๆแข็งๆแต่ไม่ถึงคือมันไม่อ่อนโยนน่ะ
จืดจืดชืดชืด
จืดจืดชืดชืดเออ
ค่ะ
ใช่ตรงนั้นให้เอาเมตตาใส่
ไม่เข้าใจ
เมตตาใส่ปั๊บ ในนิมิตเราเห็นว่าเรา มองลงไปข้างล่าง ก็เห็นเนวยสัตว์ที่กำลังทุกข์ได้ก็ มีแต่ความทุกข์อะ แล้วก็เมตตาเขาพระพุทธเจ้าก็ตามมากระซิบ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เราก็เออปล่อยละความ วุ่นวายกับชาวโลกจิตมันก็จะลอยขึ้น จิตที่ลอยขึ้นตรงนี้ ก็ยังไม่ละสายตา กับเนวยสัตว์ พระพุทธเจ้าต้องตามมากระซิบอีก ที่มันลอยขึ้นตรงนี้มันปล่อยแล้ว มัน คือ มันไม่เอาสาระ รายละเอียดกับ กับเนวยสัตว์มากมายนักที่เป็นตัวถ่วงนะมันลอยขึ้นแต่ก็ยัง มีความห่วงใยอยู่ นิดนึงแต่ที่ลอยขึ้นเนี่ย พ้นวัฏฏะขึ้นมาแล้ว พ้นพ้นไอ้กองรูปข้างล่าง แต่ยังอยู่ในกองรูปละเอียดตรงนี้ แต่ว่าจิตตรงนี้คืออนาคามีก็ไม่ไม่น่าจะผิด แต่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็มากระซิบอีกทีสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ก็เลยปล่อยเลย ปล่อยเลยเราก็จะอยู่กับจิตของเราเองตรงนี้ จิตของเราเองที่ไม่อยู่เดี่ยวๆอย่างเงี้ยต้องกระชับที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เพื่อไม่ให้วุบวาบ พอกระชับไม่ให้วุบวาบปั๊บ มันก็เหลือจิตหนึ่ง เห็นจิตหนึ่งมันอยู่อยู่ในสภาวะอย่างนั้น ได้ไม่ไม่นานมันก็ละลาย ก็จะเห็นว่ารูปไปรูปนามไปนามรูปไปรวมเป็นธรรมชาติ นามก็ไปสู่
วิชา
ความ
ความ
ไอ้อวิชชาเป็นรู้แจ้งว่าทั้งหมดมันจบอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นในนิมิตที่ท่านตามสอนให้ แต่ตอนนี้ เรามาทำความเข้าใจว่าเราเห็นแล้ว ที่ ไม่มี ไม่มีเราไม่มีเขา แล้วก็มัจจุราชตามไม่ทันคือที่ท่านไม่อธิบายจากนี้ขึ้นไปโน่นแล้ว เราต้องรู้เองคือเราต้องทำมาเอง แต่ถ้าเรายังทำมาไม่เห็นตรงโน้น เราก็ยังเห็นอยู่เป็นแผ่นๆตรงนี้ ตรงที่ปล่อยข้างล่าง เข้าจิตหนึ่ง จิตหนึ่งก็ยังจดจ้องอยู่วูบวาบวูบวาบถ้าเรายังไม่เข้า เพราะจากตรงนี้ไปนี่คืออนาคามีห้าชั้นนั่นเลย พระพุทธเจ้าไม่อธิบายต่อให้ทำเอง ให้เดินขึ้นไปเอง ไอ้ตรงที่เห็นจิตวูบวาบวูบวาบเนี่ย ตรงนี้อนาคามี ก็จะขึ้นไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นเอง แล้วต้องกระชับให้วูบวาบมันหมด วูบวาบมันก็จะดับหมดเหลือจิตหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่รู้ชั้นอะไรแต่ชั้นอะไรเราเรียนแบบหยาบๆเหลือจิตหนึ่งจิตหนึ่งก็ละลาย
พอหลวงพ่อพุทธขึ้นไปเลย <laughs>
เออ ละลายมันก็อย่างนี้เราก็ได้คำตอบว่าอ๋อเข้าใจทั้งหมด คือคำตอบสุดท้ายที่มัจจุราชตาม
คือ พอพอเข้าใจทั้งหมดมันถึงเห็นเป็นธรรมดาหรือเปล่าคะ
ใช่
เพราะว่ามันเหมือนแบบอ๋อ
ไม่รู้ก็ก็
มันก็ประมาณอย่างนี้เอง
มันเออมันก็ไม่รู้ว่าแต่ มันเป็นความเข้าใจทั้งหมดแต่ที่ที่พวกเราเดินกันมาที่หรือเราเดินมาเนี่ย เราก็ไม่ได้สังเกตว่าความเป็นธรรมดาเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อืม
นะตอนที่มันเปลี่ยนมาเรื่อยแต่เรารู้ว่าเราไม่มีแล้วแต่เราลืมไปดูว่าไม่มีกี่เปอร์เซ็นต์ และอย่างที่ โยมว่าที่เอื้อยว่าเนี่ย เออมันก็ น่าจะเป็น แล้วแต่แต่โอเคว่าทั้งหมดตรงนี้มันเร็วอะมันก็เป็นธรรมดาใช่ไหม
เหมือนพอใจมันเห็นว่าแบบเหมือนมันหมดธุระกับตรงนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้สรุปว่าเป็นธรรมดาหรือ
หรือ
ก่อน
อะไร
ว่าเป็นอะไรใช่
หลัง
เออ
เออ
ไหมคะ
แต่ว่ามันไม่ไปยุ่งแล้วอะ
เออไม่ไปยุ่ง
อะไร อะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
ใช่แค่หนูบางทีแบบเออคำว่าธรรมดาเนี่ยมันประมาณแบบเหมือน เออก็มันเป็นอย่างเงี้ยอย่างนั้นใช่
อืม
เออ
ไหมเราไม่ได้ไป
ใช่เออ
เราเราเรารู้แล้วแหละว่ามัน เหมือนรถขับยังไงเราไม่ต้องไปคิดว่าต้องเหยียบเบรกเหยียบอะไรเหมือนที่หลวงพ่อเคยบอก พอมันเป็นแล้วพอมันคล่องแล้วมันก็
ก็ไปเงินละ
ก็ก็ไป
อืม
แต่ สำหรับหนูหนูรู้สึกบางทีมันหนูคงยังนิดๆหน่อยๆยังแบบ มันยังอยู่ในโลกเยอะมีภาระเยอะมี
ก็ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเราต้องเรา
ครอบครัว
ต้องหมดจริงเราก็ต้องรู้ว่าที่เราติดเราติดอะไรอยู่
ค่ะ
และจะทำยังไงให้ปล่อย
ค่ะ
แต่ยังปล่อยไปได้ก็ภาระก็ต้องทำไปแต่เรารู้ว่าทำอะไรให้ปล่อยแล้วก็ปล่อยมั่งจับมั่งคือแต่ละคนก็บริหารตัวเองนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ปล่อยมั่งจับมั่ง
เพราะมันก็จะมีรู้สึกว่าช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่ที่เราเหมือนเออโอเคเบาสบายบางช่วงเวลาแบบทำไมเราไปยุ่งกับเรื่องอะไรพวกนี้เยอะจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็เพราะเราไม่สรุป concept ที่เราเดินมา แล้วตอนที่เราสบายอ๋อเราปล่อยวางหนึ่งสองสามมาหมด งั้นพอพอเราเริ่มเศร้าหมองแล้ว คืออย่างนี้ให้สังเกตเราเริ่มเศร้าหมองไปจับกองรูปหยาบแล้ว
แน่นอน
<laughs> คือถ้าสังเกตแล้วมันก็มันก็จะไม่ได้สเปะสปะไง
อืม
แต่พอเราเข้าหมวดเข้าหมู่แล้วเฮ้ยนี่เริ่มเศร้าหมองแล้วจับกองรูปหยาบ นะ
มันมันเหมือนกับเมื่อวานที่หนูคุยกับพี่อันว่าแบบหนูเหมือนติดเดินว่าเวลาเดินแล้วมันจะค่อยๆปล่อยปล่อยปล่อยจนถึงจุดหนึ่งมันก็จะแบบเออเบาแบบเบาสบายเราก็อยากทำ
ก็ถูกแล้ว
พอไม่ได้ทำไปสักพักมันก็จะมาอีกแล้ว
ก็ใช่อีกอ่ะก็พระพุทธเจ้าก็สรุปว่าตอนนี้เรามี
ค่ะ ต้องเดินตลอดเวลา
เรามีขันธ์อยู่
ค่ะ
เราเลยต้องมีความเพียร
ค่ะ
ความเพียรนี่คือสติกับสมาธิ ใช่ไหมท่านยังสรุปเลยจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ
ประโยคแรกเลยนะก่อนเข้า
<laughs> ก่อนเข้า
ก่อนก่อนเข้าว่าให้ว่างอ่ะทำโลกทั้งใบให้ว่าง
เออ จงเป็นผู้มีสติดูก่อนโมคคัลลา
ติทุกเมื่อ
เออ
จงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ
เออ
ทำโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่าสูญเปล่า ละอัตตานุทิฏฐิ ในความเป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเราเสีย แค่นี้ทั้งหมดนี่แหละต้องทำให้หมด
ไม่กี่คำเองนะคะ
เออ
<laughs> ใช่
นี่คือสาวกภูมิ นี่ง่ายที่สุดแล้ว
อ่า
แล้วมัจจุราชจะตามไม่ทันนั่นสุด ไอ้มัจจุราชจะหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
คือไม่มีตัว แต่ทุกวิธีนั่นแหละเข้ามาพระอรหันต์หมดแหละเข้านิพพานหมดทุกวิธี สองวันที่ปวดหัวตรงเนี้ย
อืม
คือ เอ๊ะมันคืออะไรมันคืออะไรไปจะจับ
ค่ะ
ให้มันลงได้
หนูว่าที่หนูไม่ได้ขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็โดนดึงไว้เรื่องแบบให้มารอ รับตรงนี้จากหลวงพ่อ ตอนนี้อะค่ะ
มาถึงไม่ช่วยเลยนะ
หนูเป็นสาวกภูมิหนูเดินตามอย่างเดียว
เนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้เอง เราก็เดินอยู่แค่นี้ ไม่ต้องไปรู้ของพราหมณ์คนอื่นหรอก
อืม
<laughs>
ฟังแค่คนเดียวหนูเมื่อวานเดินเดินฟังฟังอะไรก็ไม่รู้
เอาองค์เดียว
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เพราะเพราะว่าองค์เดียวนี้ ทั้งหมดเนี่ยเราต้องรู้ยันเลยว่า จงเป็นผู้มีสติทุกเมื่ออย่างเงี้ยจะทำยังไงเราต้องรู้ตั้งแต่ต้นมาเลย
เออใช่ ก็จากการเดินใช่ไหมหลวงพ่อ
เดินมีสติทุกเมื่อ
เดินจงกรม
ละอัตตานุทิฏฐิ เมตตาอัปปมายา
วางตัวเอง
อย่างเงี้ยมันต้องคล่องเลย
ใช่ค่ะ โอ้หลวงพ่อตีโจทย์ตรงนี้แตกเนาะเหมือนหลวงพ่อสอนลูกศิษย์มาว่าทำอันนี้อันนี้เสร็จแล้วก็มีบทธรรมเนี่ยเหมือนเป็นบทสรุปว่าเหมือน
มาพ่วง
wording อันเนี้ยคือใช้เครื่องมือตัวไหนเลยที่เราทำกันมาใช่ไหมคะเอออย่างทำโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเนี่ยก็คือแกง
ใช่ ที่แกงอิฐเออ
หม้อนั้นน่ะที่ลงสู่ความเป็นธรรมดา
เออ
ใช่ไหมอืม
ใช่
ค่ะ อ๋อแล้วก็ละอัตตานุทิฏฐิความเป็นเขาเป็นเราเสีย
ความเป็นเขาเป็นเราความเป็นของเขาของเรา
เรา เขาของเราเสีย
มันก็เป็นแค่ธาตุสี่หมดเลย
เออ
หนูเคยจะถามหลวงพ่อมานานละอิทัปปัจจยตา เมตตาอัปปมัญญา
อ้าว เดี๋ยวก่อนอิทัปปัจจยตาอันเดียวเนี้ย คือกองรูปหยาบเนี่ย มันเสื่อมได้ด้วยเหตุสี่ประการ
ค่ะ
หนึ่งเป็นไปตามกฎ
อือฮึ
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจนะ สองเป็นอิทัปปัจจยตา
ตา
อิทัปปัจจยาเป็นไงกบกินยุง
อันนี้เป็นเป็นวัฏจักรเป็นการกระทบ
ต่อต่อถ้าเรายึดอะไรไว้เราเศร้าหมองไหม
อ้าวหมอ
เฮ้ยกบตัวนี้กบของเราอะไรเงี้ย เข้าใจไหมอ่ามันถูกกินไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เรายกตัวอย่างอันอื่นไม่ไม่ได้เพราะว่าเราเดินอย่างนี้มา
ค่ะ
นี้บางคนก็อยากจะให้สมสมจริงสมจังก็ไปเอาสิ่งที่ตัวเองรักมาผูกเงื่อนดิแล้วมันก็เป็นวงอย่างเงี้ย
หนูแค่คิดว่าอิทัปปัจจยตาแล้วก็เมตตาอัปปมัญญาแล้วก็วิริยะ
เดี๋ยวก่อนอย่าไปคนละหมวดกันเลย
มันมันมีความ อืมมันแตกต่างกันยังไง
ก็มาเอามาปนกันได้ยังไงมันคนละเรื่อง ไอ้ความเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
เสื่อมแบบอิทัปปัจจยตาก็อย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นความเสื่อม
แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นความเสื่อม
อืม
เป็นอิทัปปัจจยตาก็ความเสื่อมนะมันเปลี่ยนสภาพจากไอ้นี่เป็นนี่นี่เป็นเนี่ย เข้าใจมันถูกกินน่ะ
อื
โดยกฎของธรรมชาติ
ม
อันที่สามเป็นไปตามโลกธรรม ได้ป่ะอันที่สี่เสื่อมเป็นไปตามกรรม
กรรม
ตรงนี้ปั๊บเราก็จะเห็นว่า กฎแห่งกรรมทุกอันจะลงสู่กองรูปหยาบ
กองรูปยา เพราะหนูเคยเข้าใจว่าอิทัปปัจจยาเป็นการแค่เกิดอย่างนี้แล้วอันนี้อันนี้อันนี้
อันนั้นคือปฏิจจสมุปบาท
อ๋ออัน คนละ
แต่ที่จริงสาระสำคัญ
เคลียร์
มันเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเราต้องไม่เศร้าหมอง
ค่ะ เข้าใจค่ะ
เอาแค่นั้นเอง ไม่ต้องจำชื่อมันก็ได้
ค่ะ
เพราะชื่อไม่ได้เอามาใช้ให้เราเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
ไม่ได้มีความสำคัญค่ะ
<laughs> ใจที่ไม่ไปจับต่างหาก ใจที่ไม่เศร้าหมองนะเมื่อเหตุการณ์อันนั้นเกิด เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดเป็นธรรมดา
อ๋อ
แต่ใจเราไปยึดไว้มันเลยไม่เป็นธรรมดา
อืม
คือมันหมุนไปเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
ทุกอย่างที่เราจะไปห้ามมันที่มันไม่ไม่ให้มันหมุนไปเป็นตาม
ใช่ ใช่
สิ่งที่มันเป็นมันก็เลยทำให้เกิดทุกข์
เออ เออ
อืม
มีสติตลอดเวลา หลุดประจำค่ะ
สติมาจากเดินจงกรม <laughs> ก็เลยต้องมีมูฟเมนต์ตลอด
เมื่อกี้ที่เอ้ยถามถึงว่าเออแล้วมันแตกต่างอิทัปปัจจยตามันแตกต่างอย่างไรกับเมตตาอัปปมาณยาด้วยที่ที่
ใช่แต่ตอนนี้คือเคลียร์แต่แต่ก่อนคิดว่ามันเป็น แล้วก็แต่เมื่อกี้หลวงพ่อบอกมันไม่ใช่อิทัปมันเป็นปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ คือเป็นเป็นการ <coughs> เอฟเฟกต์ของอันนี้เกิดขึ้นอันนี้อันนี้เกิดขึ้นอันนี้แต่ในแง่ตอนนี้ก็คือเพิ่งมาเคลียร์ว่าเออมันคนละ
อ่า
ด้านบวกกับด้านลบคนละแง่กัน
อืม อืม
ส่วน อิทัปปัจจยตาเนี่ยเป็นวงวงเนี่ย
อ่า
ค่ะ
มันอยู่ในระนาบเดียวกัน
ค่ะ
แล้วมันวน
อืม
เพื่อให้ให้ให้เห็นว่า กองรูปหยาบเนี่ยมันมันก็เสื่อมกันเป็นธรรมดานะ
ใช่ ถูกต้อง ก็พอเห็นการเสื่อมเป็นธรรมดาของกองรูปหยาบ เราก็เลยไม่ไปอีนังขังขอบกับมันเท่าไหร่ไง
ครับ
ไม่งั้นใจเราจะเศร้าหมอง
อืม
พระพุทธเจ้าสอนแค่นี้เอง
อืม
ถ้าเราไปจับไปยึดมันจะเศร้าหมอง อ่าแล้วไม่ไม่ให้ไปจับไปยึดกองรูปหยาบให้อยู่กับอะไร
อืม
อยู่อิ่มเอิบเบิกบาน
อืม
ให้เราย้ายขั้วไปเท่านั้นแหละ
ให้มีที่อยู่ก่อน
ให้มีที่อยู่ก่อน ให้มีที่อยู่อันใหม่
อืม
แล้วค่อยไปพิสูจน์ทราบ สถานะที่อยู่อันใหม่อีกที
เพราะถ้าไม่มีที่อยู่อันใหม่อ่ะมันก็ยังอยู่กอง
ไม่รู้จะไปไหน
กองรูปหยาบอยู่เนาะ
มัน
เออ มันก็เกาะอยู่
ค่ะ อืม
มันไม่รู้จะไปไหน
อืม เพราะอันใหม่มันเริ่มเข้ามาที่ใจแล้ว ที่อยู่ใหม่
เออพอได้ที่อยู่ใหม่
ที่ อืม
ที่อยู่ใหม่มันจะอยู่ที่ใจ พออยู่ที่ใจแล้วค่อยไปวาง ธรรมอารมณ์
อืม อืม
<laughs> เห็นไหมนะเราภาวนากันเป็นสิบสิบปีแล้วนะฝ่าจะเห็นในช็อตพวกนี้
อืม
แล้วเราก็ติดตามเหมือนอุตลุดก็ยัง ฝ่าจะเกิดขึ้นมา ฝ่าต้นไม้จะงอกในใจเราได้เนี่ย เพื่อจะเข้าที่อยู่ใหม่อ่ะเป็นสิบปีเลยเห็นไหมนะ
ค่ะ
และโดนทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า
<laughs>
อืม
เมื่อเข้าที่อยู่ใหม่ได้แล้ว คอย หาทางละวางไอ้ตรงที่อยู่ใหม่อีกที
อืม
เนี่ยยอดของนักปราชญ์คือพระพุทธองค์เนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆวางแต้มให้เราเดิน ทีละแต้ม ทีละแต้ม สุดยอดจริงๆ ทั้งๆที่นิพพานไปสองพันกว่าปีแล้ว
อืม
ยังมาต่อพวกเราได้
อืม
พลังงานของท่านถึงขนาดไหนเนี่ย
และต่อแบบเหมือนเรียกว่าเหมือน smooth ที่ใจนะ แบบว่าติด
เป็นระบบเลย
อ่าเป็นระบบอ่ะเออ
คือยอมรับได้ด้วย
ใช่
อืม
คือถ้าเกิดโยนมาปุ๊บอย่างนี้ต้องละ
ใช่
เซอร์
อะไร
ใช่
ไป
อืม
ใช่ไหมการบริหารงานท่านต้องสร้าง บุคคลด้วย
อืม
เห็นไหมทุกอย่างอ่ะ ให้คนนี้ รับเงื่อนแล้วเอาไปขยายต่อเพราะคนนี้จะขยายต่อให้คนนี้รู้เรื่อง
ค่ะ
คนนี้รู้เรื่องได้ และทีมมันจะรู้เรื่องได้
อ่า
อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเลยนะหลวงพ่อ
แม่ส่งมาให้เรา เราก็ส่งต่อให้ท่านแป๊บ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
มัน โอ้โห ท่านนิพพานไป สองพัน กว่าปีแล้วอะ
อืม
ท่านยังเมเนจได้อะ
โอ้โห
ส่งให้โยมแอ๋วมาพาเราไปโมเกากู ไม่เห็นอันนั้นก็ไม่เห็นอีกอะ
โอ้ใช่
อุ๊ยแต่ภาพนั้นนี่ติด
เราก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยปฏิฆะข้างใน
ติดตาเลยนะคะ ภาพนั้นพอหลวงพ่อพูดถึงก็แบบเป็นเดินเข้าไปมันก็ติดตาเอื้อย
เออพอดีเอื้อยเอื้อยเข้าไปด้วยไง พา
เอื้อยพา
ใช่
พ่อไปด้วยเออ
พ่อไป ค่ะ กับพี่ปิ๊กสามคน
เออ
โอ้แล้วทริปนั้นคุณพ่อ
อึดมาก
อึดมากแต่ท่านปิติมากนะ โอ้โห
<laughs>
ไม่น่าเชื่อว่าท่านไปได้ทุกทุกจุดนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ยอมไม่ไปเอาตรงไหนไปไปโอ้โห
แบก แบกรถเข็นไปก็ไม่ยอมใช้เดินอย่างเดียว
เหนื่อยนั่นน่ะทริปนั้นน่ะ
เออแต่เรายังแปลกใจเลยเพราะตอนตอนที่พวกที่ไปกันเนี่ยเป็นพวกที่ใกล้ชิดเกาะกลุ่มกันเต็มที่แล้วเอื้อยเนี่ยห่างห่างที่สุด
ไปได้ ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยค่ะ ได้ไปพอไปดูไปดูก็
เข้ามาแจม แต่มันก็คือนิสัยวาสนา ถูกบีบเข้ามาถึงเวลาแล้วแต่เจ้าของยังไม่ไม่สะเทือนซุ่มสะเทือน
อ๋อ ค่ะ
เขาบีบเข้ามาให้เข้ามาในกลุ่ม
ค่ะ
อย่างน้อยก็เห็นก่อน
เป็นผู้ติดตามค่ะ
อ๋อ
ได้เห็นก่อน
แต่แต่ก็ยังตอนนั้นเดินเข้ามาออกมาในสิ่งที่คิดตอนนั้นแบบ ทำไมพระอรหันต์ร้องไห้ร้องไห้ทำไมคือหมายความว่าแบบ ทำไมท่านไปถึงระดับนั้นแล้วทำไมท่านยังร้องไห้กันยังกันอยู่
ก็ต้องเรื่องให้ เออ
แล้วก็เรื่อง ไอ้ แบบนี้ยังจำได้ <laughs> อันเนี้ยทำให้ดูเห็นชัด จริงหรือ จำได้บางคนก็ร้องไห้แบบเหมือนแบบมีน้ำตาแบบคือจำจำแบบติดตาเลยค่ะ
เออ
อ่า
พระอรหันต์เหล่านั้นล้วนเป็นเอกคัตถะทั้งหมดเลย
โอ้โห
เอ้ยยังไงยังเป็นอย่างนั้นอยู่
คือ ออกมาแบบยังจะถามท่านแป๊บท่านแป๊บเขาบอกแต่ยังไม่กล้าถาม <laughs> ตอนนั้นไม่รู้ไม่สนิทมาก ตอนนั้นก็เริ่มปฏิบัติมาสักพักแล้วนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ขึ้นมาแต่ว่าเอื้อยัง น่าจะเริ่มเดินแล้วค่ะช่วงนั้น
มันมันไม่มีอะไรบังเอิญ
ค่ะ
นะ
ใช่
มันมันวาสนาร่วมกันนะไอ้ตรงนั้นเป็นตัวตี หัวใจเราเลย
โอ้โห
อ๋อเป็นอย่างนี้เองไม่เราก็จะยึดไว้ทุกคนจะต้อง สุขุม
ค่ะ
เหมือนผ้าพับไว้พระอรหันต์นี่ต้องนิ่งเป็น
ค่ะ
พระพุทธรูปหมด
อืม
แต่ที่หลวงพ่อเล่าเมืองจีนเขาก็มีวิธีส่งต่อ
อืม
ความเชื่อศรัทธาในพุทธศาสนาแบบแยบยลมากนะ
เออ
ผ่านทางเรื่องเล่าผ่านทาง
คือพอดี
รูปปั้น
คนคนที่ไปควบคุมทำถ้ำมันเนี้ย คือพระสังกัมจังที่เป็นอาจารย์สอนที่นาลันทา สอนตั้งเจ็ดปีท่านก็เลยรู้ว่าพระอรหันต์ที่
ติดกันตรงไหน
มันติดกันตรงไหนอ่ะ
อือฮึ
อืมท่านก็เลยเอาสาระมาบันทึกไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ ก่อนพระสังกัมจังก็ยังมีที่แต่งแต่ง นิทานปรัมปราไสอิ๋วอ่ะ
อืม
ก็อันเดียวกันนะ
อืม
ไอ้หงอคงนี่ก็คือ พระ
ภาษาดีบุตร
ภาษาลิบุตร
อืม
ทั้งหมดแหละแบบเดียวกัน
คือมันก็แตกต่างนะหลวงพ่ออย่างแบบนิสัยและวาสนาเนี่ยแก้ไม่ได้ตอนแรกที่กลับมาจากโม่เกากูอ่ะคือศรัทธาเราอ่ะไม่เหมือนตอนปัจจุบันนี้พอเราเหมือนกับว่าเอามาใช้อ่ะเราก็ใช้ได้แค่เหมือนแค่วางอารมณ์แต่พอเหมือนมีศรัทธาเนี่ยเหมือนมันลงลึกไปที่ใจ
อืม
ที่ตรงเชื้อมันใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเรายัง แบ่งแยกไอ้กองรูปหยาบกับกองรูปละเอียดไม่ออก
เออ
เรายังปนเปกันอยู่
ค่ะ
ทีนี้พอเรามองกองรูปหยาบจนเรียบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ภายนอกทั้งหมดเนี่ย
อืม
หรือกองรูปละเอียดซึ่งอยู่ในใจมันจะแยกฝั่งกันแล้วตอนนี้
มันถึงจะเห็นชัดเนาะ
อืม
อืม
ดีผมก็เป็นคนตอนเด็กๆก็เป็นคนชอบดูอย่างเงี้ยไซอิ๋วผมก็ชอบดูแล้วก็ชอบดูพวกการ์ตูนของจีนอะไรพวกเนี้ยนะฮะอย่างมันอ่าที่หลวงพ่อเล่าก็มานึกย้อนอย่างอย่างมันจะมีเรื่องสมัยก่อนจะมีกำลังภายในเรื่องฝ่าด่านสิบแปดอรหันต์
เออ
มันก็เรื่องมันจะมุกมันจะเหมือนกันหมดเลยโอ้โหยากมากเลยนะกว่าจะฝ่าด่านเนี่ยแต่ในสุดท้ายแล้วคัมภีร์คือไม่มีอะไรเลยพอกางคัมภีร์ออกมาแล้วว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มุกมาอย่างเงี้ยไอ้กังฟูแพนด้าก็จะเป็นเรื่องของแบบว่างเปล่าแล้วเพราะคำว่าอรหันต์เนี่ยคนจีนเขาจะมองว่าในที่สุดแล้วมันก็คือความ
คือไปสู่ความว่างเปล่า
ความความว่างเปล่า
ก็เนี่ยคือ
ธรรมดา
สู่เป็นธรรมดา
ธรรมดาใช่มันก็ไม่มีอะไรอะไร
เออ ใช่ ใช่
คือธรรมชาติธรรมดา
ใช่
ค่ะ
เราไปปั้นธรรมชาติธรรมดาให้มันไม่ธรรมดาเลยทุกข์แสนสาหัส
ค่ะ
ใช่
ที่มันไม่ธรรมดาก็เพราะว่ายังมีอัตตานุทิฏฐิอยู่ข้างใน
ใช่ก็เป็นเขาเป็นเราเป็นของเขาของเรา
เออ
พอมีอัตตาเนื้อจิตก็เป็นเขาเป็นเราเป็นของเขาของเรา
อืม
เพราะมองเห็นสิ่งต่างๆไม่ธรรมดานั่นเอง ถ้าเห็นความสิ่งต่างๆของมันเป็นธรรมชาติธรรมดา การที่จะ ไอ้อวิชชาจะไปยึดง่วนดินก็ไม่ยึด
อืม
เนี่ยไปยึดง่วนดินเพราะเห็นไม่เป็นธรรมดา
อืม
พออวิชชาไปยึดเงื่อนเงื่อนดินเห็นเป็นไม่ธรรมดา เมื่อก็เลยเกิดจิตขึ้นมา จิตที่เกิดขึ้นมาเป็นกำเนิดจิตและดวงแรกเนี่ย มันเลยมองสิ่งรอบตัวไม่ธรรมดา
อืม
เท่านั้นแหละยึดกันบน โลกบรรลัยเลย <laughs> วิวัฒนาการมาจากตรงเนี้ย
ค่ะ
โอเคนะ นะทำวันนี้เอาแค่นี้
ค่ะ
นะแต่ละคนก็เดิน
ค่ะ
ตกลงมีสติทุกเมื่อ
ใช่ใช่
จำไว้เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ
ใช่ ค่ะ
ก็คือให้ให้เอาตัว ตัวบทสุดท้ายนี่ไว้ประจำใจเลย
อืม
ดูก่อนโมคคัลลาจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ มองโลกทั้งใบเป็นของ ว่างเปล่าสูญเปล่า ละอัตตานุทิฏฐิ ในความ เป็นตัวเป็นตนเป็นของตัวของตนเป็นเราเป็นเขาเสีย
ค่ะ
คือให้มองเห็น เป็นของกลางหมด
อืม
ไอ้ตัวธาตุสี่เป็นของกลางหมด
ด้วยใจที่เป็นวิริยะ
ใจต้องเป็นวิริยะหมด เอาทานทั้งหมดวิธีทำก็ท่านสอนแล้วเอาทานทั้งหมด
อืม
เอาบุญทั้งหมดย่อยเป็นวิริยะให้หมด
อืม
พอเป็นวิริยะใจเราจะฟูไม่มีใจเหลือเป็นก้อน
ค่ะ
พอเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดาหมดใจมันจะไม่มี นี่แหละอัตตานุสติก็จะไม่มี
โอ้บทเดียวแบบละเอียดนุ่มนวลเนาะ
อืม
พอไม่ไม่ได้บังคับอะไรเลย
เออทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วส่งต่อไปเรื่อยในตัวมันเอง
อืม ค่ะ
แล้วมันก็สบายหมดเลยไม่ต้องพึ่งสิ่งรอบตัวเลยตอนนี้
แล้วพอเหมือนเอาทานเก่าเนี่ยมาย่อยที่เอาเอามาหมุนน่ะเออมันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ขวนขวายนะหลวงพ่อมันแบบเหมือนอยู่แบบสบายๆกับตรงนี้แหละมันเลยกลายเป็นปัจจุบันไปด้วย
ใช่
ทานปัจจุบันทานเก่าก็คือเป็นทานส่งออกเลยหมุนออกเลย
นั่นแหละ ใช่มันก็จะเป็นปัจจุบันไปหมด
เหมือนความรู้สึกเหมือนพอมันเป็นปัจจุบันเงี้ยเหมือนใจอ่ะมันไม่ต้องไปวิ่งหาบุญนะคือคือมันไม่ต้องวิ่งวิ่งไปหาทานแต่ทานเนี่ยมันเป็นปัจจุบันในใจเรา
อะไรก็ได้ที่ทำณปัจจุบัน
เออ
กลายเป็นเห็นมุมมองที่มันจะเป็น เมตตาอัปปมาณยาให้ได้ให้หมดอะ
ค่ะ
แม้กระทั่งตักน้ำ มาถวายสักแก้วก็ได้แล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วมันก็มองเห็นมุมมอง
ค่ะ
วิธีที่จะมูฟไปอะ มันไม่ต้องตั้งท่า
อืม มันเกาะไปกับการกระทำเลยอะ
ใช่
ใช่ไหมหลวงพ่อเออ
ใช่เกาะไปกับการกระทำ
อืม
เป็นปัจจุบันปัจจุบันไปหมดเลย
ค่ะ
แม้ถ้าตั้งท่านี่สามวันสี่วัน
ค่ะเออ
จะทำทานไปสักทีโอ้ยต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่
ค่ะ
ไปจัดนู่นจัดนี่วางแผนสามวันสี่วัน
ใช่
ตั้งท่านี่มีอะไรเอาทานเลยทานเลย
ค่ะ
ใจได้เลย
เออใช่
เอาจบ
ได้ได้
สาธุ